สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้องจ๋า วันนี้ค่อนข้างที่จะไม่มีแดดเลยพี่น้องมืด ข้างข้างที่จะไม่มีแดด สองตายายก็หาเลาะพี่น้อง <laughs> หาเลาะพี่น้อง เห็นในโฆษณาว่ามีของถูกขาย พวกผลไม้อะไรพวกนี้พวกเสาวรส พวกอะโวคาโด ยายก็จะเลยไปดูว่ามีอะไรบ้าง ก็เลยจะไปดูช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายๆพี่น้อง อากาศมันเย็นเนาะก็เลยพากันนอน คุณตาก็พักผ่อนเพราะเดี๋ยวก็เขาทำงาน เราก็เลยพากันพักผ่อนพี่น้อง เพราะเมื่อเช้ายายไปหาหมอด้วยเพื่อไปเจาะเลือดเนาะก็พากันเพิ่งจะตื่นพูดง่ายๆ ตื่นขึ้นมาก็มาดูโฆษณาว่าร้านอะไรบ้างที่พอจะลดราคาอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยพากันมาพี่น้อง พากันมาซื้อกับข้าว ก็ไม่ต้องการอะไรมาก เพราะเมื่อวานนี้ยายก็มีผักของประเทศไทยอยู่แต่ว่าแค่ผลไม้ขาดเหลือผลไม้พวกผลไม้เนาะ กีวีอะโวคาโดเสาวรสอะไรพวกนี้พี่น้อง เพื่อที่จะเนาะวิตามินร่างกายก็ต้องการวิตามินพี่น้อง พี่น้องจ๋าดูแลรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องจ๋าดูแลรักษาสุขภาพพี่น้องเราจะสู้ไปด้วยกันโควิดนะพี่น้องนะ สู้ๆพี่น้อง ยายก็สู้พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยๆด้วยเด้อสัตว์ตะไคร่ใบมะกิ่งให้ยายด้วยนะ อย่าทิ้งยายไทยๆเด้อพี่น้อง รักกะโกดไม่รักกะโกดพี่น้องเด้อสัตว์ตะไคร่ใบมะกิ่งโลดสัตว์ตะไคร่ใบมะกิ่งเด้อดูแลรักษาตัวเองขอให้พี่น้องมีความสุขนะคะพี่น้อง กับการดูคลิปของยายไทยไทยพี่น้องสันตะไคร่ใบมะกิ่งโลดพี่น้อง เพื่อที่จะแจ้งข่าวเตือนจากยายไทยไทยนะพี่น้องนะนี่เราก็จะถึงร้านแล้วพี่น้องอันนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตถ้านั่งรถมานะมันก็ไม่ไกลจากบ้านยายไทยพี่น้อง แต่ถ้าเดินนะไกลหน่อยแต่เราก็นี่ร้านเลเวอร์เลเวอร์โอเคจอดแล้วโอเคจ้ะโอเคจอดรถแล้วโอเคนะคะพี่น้องสัตตะไคร่ไปมากินกับยายเด้อเดี๋ยวซื้อของก่อนพี่น้องนี่คือร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตให้นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ